และนี่นะฮะก็คือบันไดสวรรค์ทางลงที่จะไปกราบสักการะบูชาองค์หลวงพ่อพระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุทัยธานีเดี๋ยวบีจะพาทุกคนลงบันไดสวรรค์ไปพร้อมๆกันตามมาเลย ทุกคน ดู สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้น แล้ว กว่าจะลงมาถึงตอนนี้เกือบถึงแล้วนะทุกคนข้างหน้านู่นก็คือวิหารหลวงพ่อพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้จะเป็นลมเดี๋ยวเราลงไปสักการะบูชาหลวงพ่อพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์กันเลย อยากให้ทุกคนได้เห็น บันไดพญานาคที่ สวยงามมากๆซึ่งเป็นอันซีนของวัดสังกัดรัตนคีรีอีกเช่นกันนะเพราะว่า เป็นประติมากรรมที่สวยงามมากๆ รถมา ทางด้านนี้นะฮะก็จะเป็นพระพุทธรูปปางปฐมเทศนานะฮะหลังจากที่พระพุทธเจ้า ตรัสรู้แล้วเนี่ยก็มีการโปรด พระสงฆ์สาวก ห้ารูปแรกของศาสนาพุทธเราคือ โกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามาและอัสสชิซึ่งเป็นสงฆ์ชุดแรกของศาสนาพุทธของเรานะฮะ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะฮะที่ วิหารหลวงพ่อพระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์ แอบกระซิบนิดนึงนะฮะว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เราจะไม่ใช้เสียงดังนะฮะ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทริปท่องเที่ยวเขาสะแกกรังและวัดสังกัดรัตนคีรีในครั้งนี้สวัสดีครับ